ไกลเกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป
ไม่เคยรีบอ่ะ รู้ตัว
จะรีบไปไหนอะฮะ
ไปกันหมดละ
เฮ้ยเฮ้ยบิวมึงมือนี่ดิ
ไหนวะ
โหแม่งโคตรสวยเลยทำได้ไงวะ
เออว่ะ สวยดี โหดนะเนี่ยเหมือนไอ้ออฟเลย ชอบเพชรอย่างนี้เหรอ
เออ ชอบงานอย่างเงี้ย
ไม่ไหวอ่ะ ดีแล้วปล่อยมันสองคนไว้นี่แหละ
งานมาก
ตอนนี้ป่ะโบ๊ท
โอ้โห งานอะโปรเจกต์ยังไม่เสร็จเลยนะ
โอ้โห เออว่ะจานกล่องอีกตายละ
ไม่รีบ
ทำที่ไหนดีอะ
อ๋อแล้วไง
นั้นไปเลย จะได้เสร็จเสร็จเฮ้ยโบ๊ทห้องในสวยว่ะ
เฮ้ย มาถอดรองเท้าก่อน
โอ้ย เจ็บ ปิดดีๆเฮ้ยโบ๊ทมีตู้เย็นด้วย
มีดิบ้านรวยอ่ะ
บ้านรวยแล้วประหยัดไฟเบอร์ห้าทำไมเนี่ย
โอ้โห พี่ช่วยชาติบ้างเหอะ
วางกระเป๋าไว้ไหนอะ
เนี่ยวางวางนี้ก่อนดิ
โอ้โหมีโซฟาด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวกู
ทำตัวไม่ถูกอะเนี่ย
กูเข้าห้องน้ำก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวล้างหน้าก่อน
เออเออ เฮ้ยโบ๊ทโดเรมอนนี่ห้องนายเปล่าอ่ะ ห้องสวยดีดูได้ปะ
ได้อย่าโซนนะ
ไม่รู้ ไม่รู้
อ่ะ เฮ้ย ดูโปรเจกต์อะ
เออ
แหมเป็นไรวะเงียบทึ่งเลยของกูเท่เลย
โอ้โหเจ๋งมากเลยโบ๊ททึ่งเลยนายสุดยอด
กูสะสมมานานแล้วอะ
เออสะสมเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ เออ บิวกูจะให้ดูอะไรตรงนี้หน่อยว่ะ แม่ง แม่งทำยังไงก็ทำไม่ได้ว่ะ เนี่ย มึงดูหน่อยดิ
ไหน ไวรัส หาโหลดตัวสแกนมา auto auto run มันไม่หายหรอก ลองดู ลองโหลดดู
เออ
เฮ้ยโบ๊ทมาพร้อมกันเลยนุ้ย
โอ้ยรอนานแล้ว
ถืออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
นี่เรียนจานสอนนะเว้ย
เอาเราช่วยถือป่ะแล้วเรียนอะไรบ้างอ่ะ
วันนี้มี still life นะเว้ย
ดูไร
เออรู้เรื่องวะเนี่ยไปฝั่งเดียวกัน
เออ อ๋อ
เฮ้ยบิวเสร็จยังวะมันลอกมาดิ
ฮะมันเสร็จข้อเดียวอะลองลองดูอ่าดูถูกป่ะไอ้โบ๊ทจับไทยดีก่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ยเออไม่เดี๋ยวจัดเองได้ ข้าวร้านนี้แม่งโคตรแพงเลยอ่ะแม่งโคตรน้อยเลยยี่สิบห้าบาทเนี่ย
ไม่เพิ่มข้าวเหรอครับ
โอ้เพิ่มข้าวเพิ่มตังค์ดิครับทำไม่ได้นะมันมันแพงไงอืมดูพี่ตีนี่ กินสองจานเลย
ปกติ ปกติจริงๆเพราะว่าปกติ
กูกินของกูดี
แล้วงานอังกฤษทำเสร็จกันยังไง
โอ้โห rewrite ด้วยทำใหม่ด้วย
โห ใครได้ C write บ้างอะ
rewrite rewrite เหอะ rewrite บ้างเหอะ
rewrite ผมผมก็ rewrite เหมือนกัน
ตีคนสุดท้ายเลย อืม
โบ๊ทโทรดำเปล่า
เฮ้ยไม่เอาอ่ะเราเรายังไม่อิ่มเลย เราเราไม่ชอบ
อร่อยนะเว้ย
ไม่เอาอ่ะเอาเถอะเฮ้ยลิศนายว่าบิวมันแปลกๆเลยปะ แปลกตรงไหนไม่เห็นแปลกเลย เพราะว่ามันช่วงนี้มันแปลกๆนะ
มึงคิดไปเองเปล่า มันก็แค่อยากหาเพื่อนไปเดินซื้อด้วยเท่านั้นแหละ
เออคิดมากไปแล้ว
ไม่นายไม่กินอ่ะ อร่อยดีนะ
เราเราไม่ชอบแบบนี้
โบ๊ทไม่กินจริงเหรอวะ อร่อยนะเว้ย หวานด้วย
เอาเลยเอาเลยเฮ้ยไปยังเนี่ยปะ
ไปก็ไป
เฮ้ย เดี๋ยวไปเอาหนังสืออังกฤษก่อนนะตีไปด้วยมามา
เฮ้ยไปดูดิ
เฮ้ย ไม่ต้องหรอกไอ้ห่าให้ตีไปกับลิ้นแหละ
เฮ้ยไม่ไม่มีช่วยมันหิ้วเหรอ
เบาๆใช่ป่ะ
เออเออไม่เป็นไร
เอาสนามก็ได้
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันที่สระน้ำเจอเฮ้ย
เออนะเออ
เฮ้ยเมื่อวานอ่ะ
อะไรวะ
ดูเรื่องนี้เว้ย Love Actually อ่ะโคตรดีเลยอ่ะ
อ๋อ รักมีอยู่ทั่วทั่วไปทุกที่
เออเออนั่นแหละ
เอ้ยสนุก
ดูแล้วเหรอ
ดูแล้วดูแล้ว
ที่มันมีมันมีคนหนึ่งร้องเพลงแล้วโคตรกวนตีนเลยอ่ะ
บริลบริลบริล
เออที่มันอะไรนะ I feel it in my finger I feel it in my toe
อ่ะ I feel it in my soul เฮ้ยเพราะเพราะ
in my toe ดีนะเว้ย
เฮ้ยเพราะดีเพราะดี
ว่าจะกลับไปดูอีกรอบนึง
เฮ้ยโบ๊ทถ้านายมีดอกไม้อยู่สิบดอก แล้วมันหายไปดอกหนึ่งอะนายเสียใจวะ
อารมณ์ไหนวะเนี่ย ดอกมงดอกไม้
เฮ้ยโบ๊ทเรามีอะไรจะบอกนายว่ะ ถ้านายรู้นายจะเปลี่ยนไปปะวะ
ทำอะไรกันอยู่วะ
เข้าห้องน้ำก่อนนะเว้ย
ไม่มาช้าจังวะ
เฮ้ยนิดนึง
เออ ส่งงานมา
เออเมื่อกี้อะบิวแม่งจะบอกอะไรไม่รู้ แม่งเราว่ามันแปลกๆไปนะเว้ย
แปลกอะไรอีกอะ
เรามั่นใจเว้ยว่าเราไม่ได้คิดไปเองอ่ะมันท่าทีมันแปลกๆนะไม่รู้
เฮ้ยแน่เลยบอสท่าทีอย่างนี้ แน่เว้ย confirm ชัวร์ชอบมึง แน่แน่ๆมันชอบมึงเว้ย
ใช่ใช่มันชอบมึง
มันชอบมึงเว้ย จริงจริงเชื่อกูเชื่อ
ตายละ เฮ้ยคุยอะไรกันวะ
เฮ้ยเปล่าไม่มีไม่มีอะไร เรื่องงานภาษาอังกฤษอ่ะ
มีมีเหมือนมีอะไรอยู่ในใจอ่ะ
ไม่มีอะไรนี่หว่า
เดินผ่าน มองคนไม่รู้จักวนเวียนและเป็นอยู่ ดูไปก็รู้สึกอย่างเคย ก็เหมือนเคย ลองมองผ่าน ความทรงจำที่มีอยู่ คงมีเพียงฉันคนหนึ่ง คนเดียวที่รู้จักอย่างเดิม ก็เหมือนเดิม วันเดือนปีเคยเป็นแค่เพียงสายลมผ่านจนใครคนหนึ่งทำเวลาฉันให้รู้สึกมีความหมาย。